พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ อย่าไปกลัวบุญ บุญก็อีกชื่อหนึ่งของความสุข แต่บุญของท่านไม่ใช่ว่าอย่างเพียงแต่ว่าใจของเรามีบุญอยู่ภายในมันก็การกระทำของเราด้วย เรารักษาศีลเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา นี่เป็น อีกชื่อหนึ่งแห่งความสุข เรามักจะลืมนะความสุข ว่ามาจากภายในแล้วก็ลืมนะแล้วเห็นว่าความสุขมาจากภายนอก ยิ่งทุกวันเนี่ย ที่ สิ่งที่จะล่อจิตใจของเราล่อความสนใจของเราเบนออกไปภายนอกมันมีมากต่อมาก ทุกคนก็เถออยู่ในกระเป๋า ก็เถออยู่ในเปล ไปดูนั่นไปดูนี่ตลอดเวลา บางทีออกไปข้างนอกครับตกใจก็เห็นคนทั้งหลายก็ไม่ได้มองกันมามองแต่ไอ้ โทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง จิตใจไม่ติดต่อกันนะมันติดต่อเฉพาะอยู่ผ่านเครื่อง ซึ่งข้อมูลมันผ่านเครื่องได้แต่ความดีมันไม่ได้ผ่านเครื่องนะความดีมันต้องมาจากจิตใจของเรา เราสร้างกระแสใจที่ดีขึ้นมานะส่งอันนั้นออกไป ส่งยังไงก็หนึ่งด้วยกายวาจาของเรา เราคิดแผ่เมตตาแล้วก็ให้มีเมตตากายกรรมเมตตาวาจีกรรมด้วย อีกอย่างกระแสจิตโดยตรง บางคนก็รับง่ายฮะ รู้อยู่ว่ามีคนกำลังแผ่เมตตาให้เขาใจของเราก็ดีขึ้น เรียกว่าส่งความดี ต่อกันต่อกันละกัน แต่ไม่ได้ผ่านเครื่องนะก็ต้องผ่านจิตใจของเรามันอยู่ในจิตใจของเราโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นที่เรามานั่งภาวนานี้ไม่ได้เรียกว่าเห็นแก่ตัวเราจะเอาตัวรอด เราสร้างความดีแผ่ความดีให้มันทั่วโลก คือความดีมาจากไหนก็ต้องมาจากภายในเราก็เอา ทรัพยากรภายในเรามีกายมีวาจามีจิตใจก็ใช้ให้มันดีขึ้นดีขึ้น กระแสจิตของเราจะได้เป็นกระแสที่ทำให้โลกเย็นลง ไม่มากก็น้อย น่าจะกรรมของสัตว์แต่เราเอากรรมดีของเราก็แล้วกัน สร้างความสุขภายใน ตรงกับที่พระพุทธเจ้าเคยบอกว่าปัญญามันเริ่มตรงที่ว่าเราถามว่าอะไรที่เราทำแล้วจะเป็นไปเพื่อความสุขกาลนาน อะไรที่เราทำลงไปแล้วจะเป็นเพื่อความทุกข์กาลนาน การทำบุญเนี่ย เพื่อสุขกาลนาน ก็รวมอยู่ในปัญญาด้วย